เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร เฮ้ย เอาเป้า โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม Time line นะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมของ Demonic manor กันนั่นเอง ซึ่งเกมดังมาก เรารีบไปดีกว่า โอเคมา โอ้โห เสียงเกมโคตรดังเมื่อกี้ เฮ้ย เดี๋ยว นี่อะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าตามชื่อเกมมันจะเป็นคฤหาสน์ปีศาจอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวก่อน เปิดไฟก่อน เฮ้ยอะเปิดไฟโคตรเท่เลย มีมีปุ่มวิ่ง มีมีปุ่มจับได้ อุ้ย โอเค เออ รู้แล้ว เปิดแล้ว นี่นี่อะไร เดี๋ยวก่อน โอ้โห กว้างมาก วิ่งได้ไม่มีวันเหนื่อยแน่นอน เปิดเลยพี่ เฮ้ย มันไฟฉายหมดได้อะเฮ้ย อะไรอะอุ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ เสียงอะไรวะ หยิบก่อน เฮ้ย อย่าพึ่งนะ หยิบถ่านก่อน อุ้ย อะไรวะเนี่ย นึกว่าถ่านไม่ใช่ก้อนใหญ่เหลือเกิน มีอะไรแตะได้บ้างไหม หาก่อน ไอ้นี่ไงเนี่ย กระดาษแผ่นนี้แตะได้ โอเค โอ้โห อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ทำไมเนื้อเรื่องมันน่ากลัวจัง เดี๋ยว อันนี้หยิบได้ไหม อันนี้หยิบไม่ได้เลย เออ โอเค มามามา อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ ถ่านถ่าน โอเค โอเค เก็บถ่านก่อนนะ เราต้องการถ่านอย่างมหาศาล โอเค ท่าทาง แล้วเรามาทำอะไรวะ ให้ตายสิ นักล่าผีมือชะมั่ง เดี๋ยวก่อน วิ่งเลยพวกเดินช้ามาก อ่าฮะ งั้นต้องชั้นต่อไปแล้วแหละ เก็บถ่านก่อน ถ่านเราชอบมาก กระดาษอีกแล้วนะ หืม เดี๋ยวก่อน อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ ชั้นตรงนี้สัมผัสได้ ขอสัมผัสดูหน่อยสิ ฮันน่ากุญแจ โอเค ได้กุญแจมาแล้ว อุ้ย ถ่านด้วยถ่าน โอเค เอ๊ะ แล้วนี่กุญแจที่ไหน กุญแจไหนมาเนี่ย อันนี้เหรอ อ๋อ ห้องนี้ โธ่ บ้าเอ้ย โอ้โห พูดที่นี่เขา วาดบ้านสวยมาก บ้าเอ้ย เดี๋ยวก่อน อู้ ตกใจ เก็บถ่านถ่าน อืม ถ่าน อุ้ย สัมผัสไม่ได้เลยตรงนี้ โอเค ไปต่อ อ่า ล็อกอีกแล้ว ประตูตั้งเยอะ ส่วนใหญ่ล็อกนะ ด้านนี้อะ ลองสัมผัสดู หุย อะไรอะ ใครวะ เฮ้ย พุ่งชน อุ้ย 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 อะไรวะ ตกใจ โอ้ นี่มันอะไรวะเนี่ย โอเค เก็บถ่านก่อนเลย เดี๋ยวมันมีถ่านบนนี้ได้ไงวะ โอเค ให้ตายสิ อืมให้ตายสิ มันเรื่องภายในครอบครัวด้วยกันนะ เออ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  ว่าแต่เราเป็นใครเอ่ยเดี๋ยวก่อน หุ้ยอ้าวไม่ใช่เป็นประตูนึกว่ามีตู้เซฟอะไร โอเค งั้นตอบไปเลย โอ้จะโอ้โห โอ้โหนี่มัน ถึงจุดเหตุการณ์ของจริงเนี่ยโอ้ยมีตู้เซฟจริงด้วย นี่อะไรเอ่ยกล้องจุลทรรศน์คุณพ่อ เปิดดูสิอ้อโอ้โหเปิดง่ายๆอย่างงี้นะ โอเคได้กุญแจมาแล้วกุญแจอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้เวลาประมาณสี่ทุ่มกว่านะสี่ทุ่มสิบนี่ว่าไม่กว่าเลยอุ้ยโอ้โห ไม่ตายดิโอ้จะมองยากมาก อะไรคือการส่องแล้วมองไม่เห็น โอเคเอาไปว่าช่างมาแล้วกัน โอเคเอาไปดีกว่าเราได้กุญแจอะไรมาเอ้ยเดี๋ยวไปนะไปดูกันใช่ เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ย อ้าวห้องนั้นมีเรื่อง เอาไปดูสิอย่างนี้เอ้ยห้องนี้มีเรื่อง อะไร ไหน ใครทำอะไร มีใครหรือเปล่า อืม ก็ไม่มีนี่เดี๋ยวก่อน อ๋อห้องนี้โอเค โห ตายสิ ทำไมคฤหาสน์เข้าประตูเยอะเถอะวะ เปิดกันเอ้ยเดี๋ยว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 ค่อยเข้าเดี๋ยวขอดูห้องนี้ก่อน จะรูป รูปเต็มเลยอุ้ยสัมผัสรูปได้เหรอ กี่สัมผัสได้ได้ปะอ๋อไม่ได้ โอเคขอเปิดให้หมดก่อน ไอ้เปิดได้เต็มเลย เดี๋ยว เปิดจะโอ้โหเปิดได้หมดเลยงั้นเอาแรกก่อน โอเค เดี๋ยวดูสิเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนี่มันเวทมนต์อะไรกัน อาจจะอุ้ยอุ้ย โอ้ พลังอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย มีใครหรือเปล่า มีใครหรือเปล่า เอาสัมผัสได้เว้ย อายามีกุญแจเก็บหน่อยเก็บหน่อย โอเค ให้ตายสิอุ้ยเอาใหญ่เลยเนี่ย เขียนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนี่มันภาษาเซนมีอะไรวะเนี่ย แต่ว่าห้องนอนเขาก็ดูเรียบร้อยดีนะ เปิดเอ้ยเปิดได้เว้ย โอ้โห พลังทาน ชอบมากมีอะไรหรือเปล่า โอเค ดูสิ อุ้ยทานแบบกำเต็มมือเลยตอนนี้ถ้าไม่ได้ใส่กระเป๋านะได้มาเยอะมากเลย โอเคเข้าฟังนี้ก่อนเอ้ยนี่ห้องลูกแน่นอน เมื่อกี้ไม่รู้นะห้องพ่อหรือห้องแม่ โอเคภาษาเส้นมีแหละอะไรวะเนี่ย โอ้โหรูป <laughs> รูปเขียวอื้อเชียว ดูสิ มีจะอ้าวลูกหมีทานโอ้โหอีกแล้วจดหมาย อุ้ยโอ้โทษทีไม่น่าทักเลยอะไรวะ รูปโอ้โหเดี๋ยว รูปอะไรวะเนี่ยมันมีจริงเลยนายถ่ายที่ไหนกันรูปแบบนี้ โอเคต่อไปเอ้ยเมื่อกี้อันนี้น่าจะห้องทำงานคุณพ่อนะ ดูทรง ใช่เหรอพ่อเป็นด็อกเตอร์เดี๋ยวก่อน เก็บ อ่าเอาจะจดหมายแป๊บนึง ขอเก็บทานก่อนนะ ทานสำคัญ เฮ้ยอะไร อ้าว เฮ้ย ว่าไงครับ อ้าว ว่าไงเอ่ย คุณแม่ว่าไงเดี๋ยวก่อน เก็บก่อนนะ อย่าเพิ่งนะเสียงมันจะรวดเลยคุณแม่ เสียงมันจะรวดเลยตอนนี้ เก็บระยะไกลกันนะ อืมให้ตายสิ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร เฮ้ยเอาเป้าอืมไม่ไง ปิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เล่นแล้วแบบนี้เดี๋ยวมันดูอันตรายว่ะ ปิดประตูกันนะ ปิดประตูกันนะอ้าวไปไหนอะพี่อ้าว อ้าวพี่เขาเล่นอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้เราได้กุญแจมาใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดกุญแจได้มาจากในตู้นะ เรามาลองเปิดกันดีกว่า อ่าโอ้โหไงเซนโคตรดีโอ้โหห้องรับประทานข้าวอุ้ย ห้องรับประทานข้าวก็เอาแล้ว อืมโอ้โหดู โหตาโบ้เชียวเดี๋ยว อืมเฮ้ยเปิดสัมผัสเกะได้อ้าว บ้าเอ้ยมันสัมผัสไม่ได้เกะมันเสียเหรอ โอเค เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อุ๊ยอะไรมันกระจายแล้วเกะละกะเต็มไปหมดเลยนะ โอเคโอ้ยกินเลือดเลยนะ กูยังกินไม่หมดเลยเหียนซะแล้วโอเคแล้วเห็นกระดาษละ เฮ้ยอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวมีประตู หยิบถ่านก่อน ถ่านพี่ถ่านโอเค ถ่านโอ้อะไรวะเนี่ยสัมผัสเกะได้ไหมไม่มี โอเคถ้างั้นเราจะอ่านก่อนที่จะไปนะ นี่อะไร อ๋อพามาหุยอะไร หุยเอ้าหุยภาษาเซนมีโพเฉย หุยอะไรวะ แย่แล้วเจ้าของบ้านโกรธ โอ้โหเยอะเชียว อืมให้ตายสิ อืมเนื้อเรื่องเริ่มเข้มข้นเดี๋ยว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 เข้มข้นพอๆกับเราตอนนี้เลยเนี่ยเราจะเจออะไรต่อวะเนี่ย เราต้องการไปประตูนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ติดอะไรวะอ๋อติดเก้าอี้ เปิดอ้าวอ้าวเดี๋ยว แล้วเราจะไปไหนต่อเอ่ย มันเปิดได้ไอ้บ้าเอ้ย ใครจะรู้ว่ามันเปิดได้ <laughs> นึกว่าเปิดไปได้ทุกอัน นี่ไง โอ้โหใครจะรู้ว่ามันเปิดได้ทุกอันมันจะได้หยิบทานก่อนเลย โอเคเอากุญแจด้วยนะ ให้ตายสิ นึกว่ามันเปิดไม่ได้นะ โอเคมาเมื่อเราอยู่ห้องเดียวแหละที่ประตูไม่เสียมันคือห้องนี้ มาเปิดประตูแปลกด้วยไอ้บ้าเอ้ยมา เปิดประตูอุ้ยอุ้ยเอออะไร อุ้ยอะไรวะ ให้ตายสิชั้นใต้ดินก็เลย นี่เกมนู้นมาเจอชั้นใต้ดินเกมนี้ เออเมื่อกี้มีโอ้โหมีสัตว์ร้ายนำทางเราให้ตายสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาลงไปดูดีกว่า มีอะไรเอ่ยนะชั้นใต้ดินของเรา อู้ อะไรแล้วเนี่ยกว้างๆวันนี้ไม่กล้าเดินเลย โอเคเปิดหีบสมบัติก่อนนะ จะโอ้โหหยิบทีโดนแน่เลย มา ปึ๊บ เดี๋ยว อะไรอะที่มันกำลังจะมาเดี๋ยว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 ก่อนนะ อย่าเพิ่งทำให้น่ากลัวเดี๋ยวลังอะไรเนี่ยสไปซ์เต็มเลยนะ ที่นี่โอ้โหโหผลิตสไปซ์กันโอ้โหทานซองแซงเชียว โอเคโอเคมาเก็บทานกัน อ่าฮะเดี๋ยวสไปซ์เต็มเลย มัน มันเอ่อ อะไรอ่ะนี่มันเครื่องอะไรวะเนี่ยเครื่องผลิตสไปซ์เดี๋ยวก่อน สารเคมีกัมมันตรังสีเต็มเลย มันต้องมีอะไรดีเนี่ยตรงนี้มันปูดออกมามันคืออะไรวะ เออทำไม มันปูดบวมแบบนี้ เจ้านี่ไงอะไรวะเปิดเครื่องทำสไปซ์เหรอ คืออะไรสไปซ์จะออกมาเนี่ยอะไรเนี่ยยิบยิบได้เต็มเลย อะไรวะ ยิบยิบ ยิบโอ๊ยอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วมันหายไปได้ไงวะไอ้ก้อนๆปูดเมื่อกี้ เป็นไปไม่ได้นะอะไรล่นอยู่ พื้น จดหมายแล้วเลย เออเดี๋ยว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 เฮ้ย จะล้างไม่ดีเลยวันนี้ เฮ้ย ล้างไม่ดี เฮ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนล้างไม่ดีสุดๆวิ่งก่อน อ้าว เฮ้ยอะไรวะเร็วมาก อ้าวมันจบแล้วเลย มันจบกันอย่างนี้เลยนะ โอเคงั้นก็สำหรับวันนี้คงมีแค่นี้ ไว้คลิปหน้าผมจะมาเล่นเกมอะไรก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ